สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย คืนนี้นะครับ พี่น้องของเรา ที่อยู่ ชายแดนเขมรกับประเทศไทย กำลังโดนกระทบรุนแรง จากหมาบ้า จากคนสติไม่ดี จากคนที่ทำร้ายประเทศเขาเองประชาชนเขาเอง แล้วก็อยากหาทุกวิถีทาง ที่ยังยึดอำนาจให้กับครอบครัวไว้นั่นก็คือฮวนเซน การกระทำของฮวนเซนเนี่ย ได้มาทำให้พี่น้องชาวไทยของเราต้องลำบาก ต้องมาทำให้ทหารของเรา เสียชีวิต เราอยากให้ทุกคนนะครับก่อนนอนคืนนี้นะ ขอร้องเลยครับ ยกมือไหว้ ก่อนที่หัว จะถึงหมอน ให้พร ให้กำลังใจ กับพี่น้องชาวไทยเราทุกคนที่ต้องลำบากอยู่วันนี้เพราะพฤติกรรมหรือการกระทำของฮุนเซน ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนยกมือ ไหว้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกครอง ลูกหลานของเราที่ไปเป็นทหาร ป้องกันประเทศชาติ วันนี้ไม่ใช่วันที่ต้องมาเล่นเกมการเมืองกันแล้วนะครับ ไม่ใช่วันที่ประเทศเราต้องแตกแยก ทุกวินาทีที่คนไทยแตกแยกด่ากัน โทษกันโจมตีกันในโซเชียลมีเดีย มันก็เป็นน้ำมัน ที่ให้พลังกับฮุนเซน ที่ไปโกหกประชาชนเขาต่อ หรือไปโกหกชาวโลก อย่างที่เขาได้ไปโกหกประธานาธิบดีทรัมป์ วันนี้คุณจะชอบหรือไม่ชอบนายกอนุทิน คุณจะไม่ชอบหรือชอบทหาร คุณจะชอบหรือไม่ชอบข้าราชการ วางทุกอย่างครับ วางอคติในใจ วางความเกลียดชัง ที่คุณอาจจะมี ให้กับคนนู้นคนนี้ เอาพลังคนไทยทุกคนเกลียดคนเดียวคือฮุนเซน ผมให้กำลังใจครับ เห็นใจพี่น้องชาวไทยเราจริงๆขอให้รัฐบาล ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้พี่น้องชาวไทยเราปลอดภัย ขอให้รัฐบาลช่วยประกาศ ว่าพี่น้องที่ต้องอยู่ตรงชายแดน ระงับการจ่ายหนี้ ให้กับแบงก์การจ่ายเบี้ยให้กับแบงก์ ค่าน้ำค่าไฟ ทุกคนควรจะหาทุกวิถีทางให้พี่น้องชาวไทยเราที่ต้องลำบากเพราะฮุนเซน ได้ความสุขและความปลอดภัย ขอให้รัฐบาลประกาศ เพิ่มอัตราเงินให้กับทหารที่อยู่ตรงชายแดน ให้พักหนี้ครอบครัวเขาเขาจะไม่ต้องเป็นห่วง ว่าพ่อแม่เขาจะทำมาหากินยังไง ยุติทุกอย่าง ที่เขาต้องเป็นภาระ และเขาตั้งใจอย่างเดียวจัดการ ฮวนเซน ขอบคุณทุกคนนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ แล้วก็นักการเมืองไทยนะครับที่กำลังจะหาเสียงกันอยู่ อย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องหาเสียงครับอย่าเอาเรื่องเป็นเรื่องหาเสียง ขอบคุณทุกคนครับ ฝากให้กับ คุณอันวานะ นายกของประเทศมาเลเซีย ไม่ต้องมาเสือก นี่เป็นเรื่องระหว่างไทยกับเขมร คุณพยายามทีหนึ่งแล้วและเขมรเบี้ยวคุณคุณจับจุดแต่นี้ถูกไหม ฮวนเซนเบี้ยวคุณ นะ งั้นคุณควรจะให้ประเทศไทยเนี่ย จัดการฮวนเซนสักทีเพราะเขาเป็นภัยกับทั้งอาเซียนเลย งั้นขอร้องนะครับคุณอันวานะเราไม่เสือกกับคุณนะ แล้วเราก็เคยให้คุณมาเสือกทีแล้วนะแล้วก็ไม่ work งั้นจุดนี้ไม่ต้องเสือกครับ เมื่อวานนะครับผมได้รับเกียรติจากพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง มาทาบทามว่าสนใจเป็นแคนดิเดตนายกหนึ่งในสามของพรรคเขาไหม ก็ไม่เกียรตินะ คือก็ดีใจที่มีผู้ใหญ่นะครับในประเทศชาตินะ คิดว่าผมมี วุฒิภาวะพอที่จะเป็นผู้นำประเทศชาติได้ ไม่ได้ตอบนะ ว่ารับหรือไม่รับ แต่ก็เอียงไปทางไม่รับมากกว่านะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ผมช่วยประเทศชาติได้มากกว่า ในการที่ไม่ได้ไปเป็น นักการเมือง แต่ถ้าผมเกิดตัดสินใจเป็นขึ้นมานะ ผมก็ต้องไปบอกพรรคว่า ต้องยินดีรับสิ่งที่ผมต้องการให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติ หนึ่ง พรรคต้องชัดเจนมาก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 เลย ว่าประชาชนก่อน ไม่ใช่พรรคก่อน ไม่ใช่พรรคพวกก่อน ไม่ใช่ตัวเองก่อนต้องประชาชนก่อน people first จริงๆนะครับทุก พรรคทุกนักการเมืองเวลาไปหาเสียงเขาจะพูดคำนี้แหละ เพื่อประชาชน แต่จะได้เพื่อประชาชนเนี่ยก็คือเพื่อตัวเอง นะแล้วสัญญาไปแล้วเนี่ยมันไม่มี consequence ไง ว่าเวลาสัญญาเราไม่ทำตามสัญญาในอะไรเกิดขึ้น สำหรับผมนะถ้าผมได้โอกาสหรือผมตัดสินใจนะ สิ่งแรกที่ผมทำคืออะไร ประชาชนมีสิทธิ์ ทุกปีเลย สิบสองเดือนหลังจากรับตำแหน่ง ที่จะลง โหวต เราไม่ต้องประชามติไม่ต้องเสียเงินเป็นล้านๆนะ ทำโพลเลย ถ้าพรรคที่ผมจะไปอาจจะไปอยู่ด้วยหรือถ้าผมได้โอกาสเป็นนายกขึ้นมา ถ้าหลังจากหนึ่งปีหรือทุกปีที่ทำงาน คะแนนไม่สูงเท่ากับ คะแนนโพลนะประชาชนไม่ยินดีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลาออกทันทีนี่คือการวัด อาร์ โอ ไอ ชัดเจนมากเลย ถ้าประชาชนต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยินดีกับผลงานยุบสภาลาออกทันทีเลย คือผมอยากให้ทุกคนที่จะเป็นนายกหรือเป็นนักการเมืองต้องเข้าใจนะครับเรามาสมัครงานนะ เรามาสมัครงาน นะครับเรามาสมัครงานงั้นประชาชนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะวัดผลงานของเราทุกปีเลย เหมือนกับคุณไปสมัครงานที่ไหนก็ได้ อันที่สองที่สำคัญมาก ที่ถ้าเกิดผมได้โอกาสเล่นการเมืองขึ้นมาก็คืออะไร right man for right job เพราะผมมี mindset อย่างนี้จริงๆเรามาสมัครงานเพื่อบริหารบริษัทชื่อว่าประเทศไทย แล้วประชาชนทุกคนก็คือเป็นนายเราเป็นผู้ถือหุ้นเรา เขาต้องการให้บริษัทเนี้ย มีผู้บริหารที่ดี แต่ละกระทรวงก็เหมือนกับแต่ละแผนก งั้นแต่ละกระทรวงเขาต้องมี right man for right job มันก็อยู่ในบริษัทอ่ะ นะคุณจะเอาคนที่ไม่รู้เรื่อง เรื่องเงิน มาเป็นเฮรัญญิกให้คุณเหรอ คุณจะเอาคนที่ทำเซลล์ไม่เป็นเลยมาขายของให้คุณเหรอไม่ได้ งั้นสำคัญมาก right man for right job อาทิกระทรวงสาธารณสุข ก็ควรจะเป็นหมอ หรือเป็นเภสัชหรือคนที่อยู่ใน health field กระทรวงการคลังก็ต้องเป็นคนที่เก่งเรื่องเงิน ไม่ได้เก่งเรื่องนับเงินนะแต่เก่งเรื่องหาเงิน กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องเป็นคนที่ขายของเก่ง กระทรวงยุติธรรมก็ควรจะเป็นนักกฎหมาย ที่รู้กฎหมายอย่างแท้จริง แล้วไม่เอากฎหมายนี้มาเป็นอาวุธ เพื่อให้พรรคหรือนักการเมือง หรือใครก็ได้ที่จะใช้กฎหมายกลั่นแกล้ง กระทรวงศึกษา ก็ควรจะเป็น คนที่อยากพัฒนานะกระทรวงศึกษาผมอยากเปลี่ยนชื่อเลย จากกระทรวงศึกษาเป็นกระทรวงพัฒนา นะครับบุคลากรให้กับประเทศชาติ example นะ right man for right job นี่เป็นสิ่งที่สองแล้วคนพวกนี้นะไม่มีความจำเป็นว่าต้องมาจากพรรค ที่เราจะเป็นผู้นำจริงๆแล้วผมอยากเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่พูดตั้งแต่วันนี้เลยว่า ถ้าพรรคชนะ ขอให้เป็นพรรคร่วมสถิ ร่วมเพื่อประชาชนประชาชนก่อน ถ้าคนที่เก่งที่สุดที่จะเป็นรัฐมนตรีอยู่อีกพรรคหนึ่ง อาทิสมมติไป รัฐมนตรีคลังที่เก่งที่สุดคือคุณกรณ์ จาติกวณิช ก็ให้คุณกรณ์มาเป็น ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนของพรรค ที่ผมอาจจะไปช่วยดูแล เอาฝ่ายค้านมาเป็นฝ่ายเพื่อนทำเหมือนเอบราฮัมลินคอล์นตอนสมัยที่อเมริกาแตกแยกกัน ใจต้องไม่แคบ นายกใจต้องไม่แคบ เพื่อประชาชน ไม่ใช่เพื่อเพื่อตัวเอง ถ้าคุณสุปจีตอนนั้นถึงเวลายังอยากเล่นการเมืองอยู่ ขายของเก่งก็ให้ท่านมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการพาณิชย์เหมือนเดิม อย่าไปเล่นพรรคอย่าไปเล่นพวก อย่าไปเล่นโควต้า ถ้าคุณศิริกัญญาเก่งเรื่องไฟแนนซ์ก็ให้เขามาดูตรงนั้น ถ้าคุณวิโรจน์นะเกี่ยวเรื่องยุติธรรมก็ให้เขามาดูแลตรงนั้น เป็นรัฐบาลรวม ไม่ใช่รัฐบาลพวก ผมอยากเห็นรัฐบาลไทยอย่างนี้ แต่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องโกงกิน ถ้าผมได้โอกาส หรือผมตัดสินใจวิ่งนะ ผมจะท้า ทุกพรรคทุกนักการเมือง ให้เซ็นสัญญาให้ประชาชน ว่าถ้ามีการทำร้ายให้กับประชาชนในการโกงกินคอร์รัปชันคุณต้องยินดี ถูกประหารชีวิตเลย เหมือนกับเวียดนามเขาทำจีนเขาทำเกาหลีใต้เขาทำประเทศเขาถึงเจริญได้ไง เพราะนักการเมืองต้องมี consequence คุณไปเป็นพนักงานให้กับประชาชนแล้ว แต่คุณมีแต่การที่คิดว่าจะโกยโลภเอาไม่ได้ กล้าไหมผมถ้าตัดสิน